ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาทายตุ๊กแกหรือว่ากับแก่ภาคอีสานนะครับ เลี้ยงไว้ปีหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าซื้อตัวละ หนึ่งล้านบาทสิขายได้บ่ เลี้ยงไว้ปีหนึ่งแล้ว ตัวบักเอฟเลยนะครับตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่อีหลี ประมาณสิบห้าสิบหกนิ้ว มารีวิวให้เบิ่งเลี้ยงไว้หนึ่งปี ว่าสิโตใหญ่ส่ำใด พ่อค้าเพิ่นว่าถ้าโตใหญ่แฮงใหญ่แฮงราคาดี เลี้ยงบ่หลายโตเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง มาถ่ายให้เบิ่งนะครับมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันตัวบักใหญ่เลยนะครับ
ของกูขึ้นด้วยแบบนี้
เลี้ยงไว้ปีหนึ่งแล้วนะครับ รีวิวให้เบิ่ง ชมกันเบิ่ง
กูขอลงไปอยู่นะ
มันเชื่องอยู่ครับมันบ่ ดื้อปานใด ครับ
เบิดดิ
มาถ่ายให้เบิ่งหวังว่าสิชื่นชอบนะครับ คลิปนี้
เยี่ยม
เลี้ยงแล้วก็เลย เอามาเปิดให้เบิ่ง นะครับเบิ่งกันชัดๆนะครับตัวใหญ่ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้มาถ่ายตุ๊กแกหรือว่ากับแก่ ให้เบิ่งครับว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ จบ คลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ